มันคือนมวัว
หำอุ้ยเคน
ยำยำ
นี่นมวัว
ยำ ไหน
นมวัวดึงหำอุ้ยเคน ดึงหำอุ้ยเคนเลย
ไหนเอ้ยนาย
อยากรีดนมวัวดึงเลย
ค่อยๆได้กินปิวไปถึงหน้าผากตัวเอง
โอ้
ลา
ได้แล้ว ปลาวิ่งเลยปลามันดูโอเค
สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อน
ครับ
วันนี้นายมาทำอะไร
นายพ่อมาทำอะไร
นายมาทำอะไร
นายเล่นน้ำด้วยเลย
ว่ามาเล่นน้ำ <laughs> พากันมาหาหอยจ้ะพี่น้องยังมีอยู่หลังจากที่น้ำหลายรอบหันเนาะ
แม่
ให้มันพัดไปเบิดระบอก
จากไหนต้องลุ้น
หอยกาบอ่ะพี่น้องหอยกาบกี้
อาจารย์นี่
นี่ตอนแรกตรงนี้ค่ะมันเป็นทรายพี่น้องตอนนี้ถึงน้ำเซาะไปเบิดแล้ว <laughs> แต่แรก มันสูงบ่อนนี่
นาย
ฮะ
เป็นตัวนี้
ไหนอุ้ยเคนหามึงดูยังมีไหม มันโดนพัดไปหมดแล้วหรือยัง
เลยมะ
ไปหรือยัง
บอกไม่ตรง
บัดนี้บ่เห็นจักหน่วยบัดนี้
ว่าไป
เหี่ยวบ่นอ
มีอยู่
มีอยู่บ่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มีอยู่มีอยู่
เย้เย้เย้เนี่ยนะ
บางทีอาจจะเปิดหน้าดินก่อนคือรอบก่อนเนาะ
แม่นหินพัดมาทับเพิ่น
นี่บ่ได้ บ่ได้ทำ ก่อนนี้ทำตัวอะไร
นี่ดี หอย
หอยไง
หอยนี่ไง
เปลือกมันอ่ะนะเอาถังมาใส่ไป
ฮะ
ให้ไปถือค่ะ
มาเอาแนวมาใส่เร็วๆ
เดี๋ยวนายมา
เดี๋ยวให้มา
เอาแนวมาเอาแนวมาตักซอยกันแล้วของนายก็มีสีแดงๆอันน้อยๆน่ะ
อ่ะอันนี้เหรอ
ครับผมอีกอันนึงอ่ะอันสีแดงๆน่ะ
ทำไมนี่ไงขอน้องนายนายถือคู่นะ
อันนี้
ท่านก่อน ถือคู่ไป
หน่วยใหญ่นี่เดี๋ยวบอกเคนเป็นหรือตายนี่หน่วยนึงโคโลอยู่นี่
มันตายตัวนี้เลย
เอาไปให้อุ้ยเคนผูกใส่ถัง ถือนะ <laughs>
ใส่ใน ไหน
เอาน้ำใส่ไว้มันจะได้หนัก
เอาน้ำใส่ไว้เอาน้ำใส่ไว้ เอา
ๆนี่เด้
<laughs> เอาใส่ในถังเอาใส่ในถังเดี๋ยวมันหาย
ลองมันหายนะ
มันยังได้อยู่
ยังได้อยู่เนาะอันนี้
นี่ค่ะ นาเทมาเลย
ช่วยกันช่วยกัน
ดีดีเลยแล้ว
นี่ไงน้องนาย น้องนาย
ฮะ
นี่มันเป็นหรือมันตายนี่หยิบขึ้นมาที่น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 ี่
ตัวใหญ่มากเลย
นี่นี่หน่วยหอยนี่นี่นั่นแหละโมเมนนี่นี่นี่
ตายแล้ว
ตายเลย
ข้างหลัง
ตัวใหญ่ๆน่ะ
พี
น้องบ่จักได้
่ นี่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 
ยังเลย
โอ้นั่นไงเอาใส่ถังเอาใส่ถัง
ค่ะใส่ฉันพูดมาได้ถึงโลเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม ดูดิ มันลอยขึ้นมาที่นี่
ก็ยังมีอยู
ยัง่มีอยู่เนาะ เดี๋ยวซอยกันหาก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวแล้ว
มาลุ้นกันว่า
ดูดิมันติดกันเนี่ย
ชื่ออีได้หน่อยได้หลายซำใด จักเว้ายังไงนี่กันเลย
มันติดกัน
มันติดกันโอ้ยมันตายแล้วนะเอาเปลือกใส่ลงไป
นี่ไง
<laughs>
นี่
เอาอันนี้นายตักอ่ะ
ระวังหัวทิ่มเด้อ
ได้
น้ำพัดไปเบิดเลยเนาะ โอเคแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างจ้ะ
ไปหาอุเชียนไหม
หาอุ้ยนี่ไงเยอะ
มีไหม
โอ้ยนึกว่ามันไปเบิดแล้ว
มันลอยมันไป
มีไหมนะ
เนี่ยดิ
เก็บแต่เปลือกใส่
เห็นแล้วโดน เด็ด
<laughs>
นามาตอนไหนอ่ะ
เฮ็ดยังหัว
เป็นยัง
นี่ไง
ดี
ตายแล้ว
ตัดมาข้างเด้อโอเค
โอ้ยตัวน้อยๆ
ตา
เอา
กำลัง
อันนี้บท
อันนั้นก็ได้หลายนี่
โลด
มันเนียนบทตาย
เกิดใหม่
บ่เอาเปลือก
ดี
<laughs> มันตายแล้วมันอ้าปากแล้ว
<laughs>
ฮะ ดูเดี๋ยวมันอ้าปาก
ถ้ามันอ้าปากมันตายไม่เอานี้จากต้องอุ้ยเคนแล้ว โอ้ยอย่าด่างดมแล้ว
ล้มนั่นเหยียบต้นหิน
สมน้ำหนา
นั่น อุ้ยเต็มเลย
ก็ขาอุเชียนไว้ก็ขาอุเชียนไว้ ก่อนไว้เออ
โอ้ยนะ พาอุ้ยล้มหั่นนะ
<laughs> ไปเล่นไกลๆเลยไป ไปเล่นไกลๆเลยไปผูข้างบนผูไปตรงน้ำตื้นๆเด้อน้ำมันเชี่ยว
ไปค่ะไปเล่นที่เฮาไป
มันสี
หานายไป
ไป โอ้ย มันสีตมเดี๋ยวบอกเคน
ที่จม นั่นน่ะ
นายต้องไปเลยเด้อ
เนาะ
นี่นะที่จม
บาทละ4-5 โตตะกี้บาทเป็น20
น้ำพัดไป
เนาะลึกเลยตรงนี้ ตรงที่เรายืนตะกี้แถวนี้ที่จริงหัน
น้ำไม่ได้ลึกเนาะ
เพียงแต่ตุ่มเนาะ
มันตุ่ม
แต่ตอนนี้ว่าไอ้
ใจยืนอยู่
นายยืนอยู่นายยืนดู ยืนเบ็ด
น่าจะ
ไม่สนไม่สนไม่สน
เก็บเล็กผสมน้อย เลื่อนตรงนี้หมดแล้ว
นี่ไง แรงเลยนะ
อืม
นั่นนั่น
โอ้
โอ้ เยอะ เต็มเลยอยู่ข้างนอก
เหลืองเต็มเลย
จ้ะ
นี่ แม่นมดดอกนี่ อุ้ยหลาย
หลายเลยอ๋อมาอยู่ข้างนอก
หลายเลยอ๋อรู้เร็ว
รู้แล้วรู้แล้ว
หอยกี้เล็บมา
หอยทราย ไปดองน้ำปลาพี่น้องวะดองน้ำปลากินอย่างมัน
นัวเนี่ยเราเขียนว่า
<laughs> วะ
คืออย่างเฮาพัดเนี่ยพัดกินน้ำนัวหอยอันนี้
น่ะ
ลากดาวไปนำ เอาดาวไปด้วย
ลองเกลือบ่ดองอย่างพี่น้องเคยคอมเมนต์บอกโอ้ใหญ่ขึ้นได้บอกเคน
นี่ขึ้นมาเลย
ใหญ่ขึ้นจากที่เราเคยมาตะกี้
หลาย หลายเพราะ มุม แสดงว่าต้องเย็บออกมาจักหน่อย
เนาะ
ไป
พาน้องมาทางนี้หอยพ่อสิไปเบิด ยังหายากอยู่
น้องมันยากมา
หอยยังวะ
โอ้เต็มเลย
ดิ
หาทางไป
เอาแล้ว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 บัดนี้
หาอะไรนะเดี๋ยว
โอ้
เอาแล้ว
นี้เดี๋ยว
เยอะแล้วก็ใหญ่ด้วย
อันนี้
เอามาวันดิ ดีเนาะ มามันบ่ได้เดินไปไหน ดีเจอแล้ว
เจอแล้ว
ดี
ไหน เก็บ
ดี
แม่ใจนะว่ามาช่วยเก็บหอยไม่ได้มาวน ฮะ
นายว่าเห็นดีเจอแล้ว
นี่เดี๋ยวน้ำมือได้นี่
จะเอามา
ไว้เบิด
อยากไปสอนซอยอยู่พี่น้องแต่ว่า มีคนถือถัง
ถ่ายน้ำ
เดี๋ยว มาสอนช่วยกัน
ดีเจอแล้ว
ห้ามกับเชี่ยวเชียวรอบนี้บลึกจัดแต่ไหลเฮง นั่งลงนี่ลอยเลยดิ เงิน
ห้องอย่างนี้
<laughs>
โอ้แสดงว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็หลายได้นี่สติ๊กรุ่นนี้มันหลายดูดิ
เนาะ
น้อยๆเลย
เอาตัวใหญ่นะ
ว่าจะได้
ลบอุ้ยนะโอ้
จกดากมันเลย ลบอุ้ยเคนอุ้ยเคน
ที่ไหนอยู่นั่นข้างบนคุณน่ะ โอ
โอ้
้
เหลืองเต็มเลย
อย่าเยอะมาเยอะ
ล่อนหอยล่อนหอย
ร้านไหน
ล่อนหอย
ร้านเด็กๆเด็ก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 แบบใหญ่เลย
มากไงเลย
จักเก็บมาจักเป็นจักตาย
เด็ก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 แล้ว
จักเอาเปลือกมาดอก
แต่โตเลย
ไหนไหนดูสิใน้มือนายขอดูสิฮะเด็กพี่น้องเห็นบอก
โอ
มันมีแต่เปลือก
บ้าได้เบื่อ
อันนี้
เอามาทำไมเปลือกมันอะ
นายกินเด้อเปลือกมันเด้อ ไม่ต้องห่วง กินเด้อ
มามันว่าตรงนู้นไปแล้ว
เออ
มันว่ายได้
นายกินนะเปลือกมันอะเก็บมาน่ะ
ไม่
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 มาอยู่ตอนไหน
เดี๋ยว
ไปเอาตะกร้าตัวเองเลยไป ไปเอาตะกร้าตัวเองมาซอยอุ้ยเคนตักไป
ไปเร็ว
เอามา
อุ้ยที่ร้อนให้เบิ่ง
เดี๋ยวเราตีขูดให้
จะสอนวิธีร่อน ใส่ได้หลายก่อน
ไปเอามาไปเอามา
มือ
มาเร็วๆ
นี่เมื่อกี้หินผัดนะ
อ๋อได้คักไง
นี่หอยกาบใหญ่น้ำ
นี่ดิ มาเลย
นี่ หนึ่งทาร้อน
เนาะ
<laughs> คือน่ะต้องใส่ตูดด้วยนะ
โอ้
เต็มเลยพี่น้อง
แม่เต็มเลยจ้ะ
นี่ไง
มานายนะขุดให้
ให้อันดาเอาให้อันดาน้องนายร่อนอันนู้นเลย
ข้างในเอา
เฮ้อันดาตักให้เอาร่อน ร่อนแบบนี้ร่อนแบบนี้
โอ้ นายมีปลาด้วย
ข้างในร่อนเหมือนอุ้ยเคนนี่
นายร่อนแบบนี้
โอ้โห
โอ้โหอันดา
โอ้
นี่เบิ่งอุ้ยพาร่อนนี่
ไหนโชว์ดิไหนโชว์ดิ
ทำแบบนี้นาย
มันเอาปลาอยู่ นายเอส นายเอาไปให้อุ้ยติ๊กด้วยนี่นายเอาไป
นั่นในน้ำเลย
ร่อน
อะไรมา
ร่อน ดูอุ้ยเคนดูอุ้ยเคนอุ้ยเคนจะทำให้ดูร่อนยังไง
ปลาโลด
อันนี้โอ้ตายไปเบิด <laughs> นี่พี่น้องเต็มเลย
ปลาเหล
ปลาไปแล้วเก็บ
ดิ
นี่
ไปนี่
เอามาใส่เดี๋ยวมันไป
เดี๋ยว
ไม่ใช่
โอเค
ดีดี
ไม่ทันแล้ว
มาทำดู
ป๊า ดเก็บมาตั้งงมตั้งนานพี่น้อง ขี้หิน ตะกร้านึ่งมารวมกันแล้ว
มาพาน้องไปเดินทางพูดไปแล้วเราทำบุญเลย
มาอยู่ไหน
ไม่เอาไม่เล่นแล้วไปเลย
เอาปลาไปไว้
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปไม่เอาตัวเดียวสงสารมันเดี๋ยวมันคิดถึงแม่มัน
จะปล่อยไหมจะปล่อยในคุกนะ
ฟาดได้เรื่องใหม่อีกรอบบอกเคนเลย
ครับ
ไปน่ะ
สั่งมาใส่ก่อน
เอาถังมาใส่กับพี่น้อง
เดี๋ยวหาที่ตั้งเดี๋ยวมาช่วยกันเลือกช่วยกันหา
ตั้งกล้องเนาะเดี๋ยวติ๊กจะเอาสวิงนี่โซน
รู้วางหาเนี่ย
อะไรนะ แดงนะ คนแดงนะ
เคนตัก
หนาวยัง
เพลงรักอะไรอ่ะ
ตักหอย
ไม่ไหวแล้ว
หอย หอยภาษาอังกฤษว่าอะไร
หอย
<laughs>
ไทยหอย
ถ้านายจมน้ำต้องพูดว่ายังไง
ใจคือ ถ้านายจมน้ำออกมาช่วยแล้วต้องพูดว่ายังไง Help me
อาพี่น้อง
เต็มเลย
สวัสดีดิ
แห้งลึกแห้งหลายแห้งตัวใหญ่จ้ะ
มามันโตบาบ้านไงเลย
ครับผม วันนี้
ตัวใหญ่เท่านายเลยไหม
วันอะไร
มา
วันนี้วันอังคาร
สีอะไร
สีแดงชมพู ชมพูพิน
พิง
สีเขียว
วี
สีดำ
แบด
สีขาว
ปีโป้
สีขาว
แบด
ใส่ลุง
บุ
สีฟ้าโป
เอา
สีม่วง
เพอ
สีแดง
แรด
สีส้ม
โอเล
สีเหลือง
เมโล
สีฟ้า
บู
กล้วย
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 บานาน่า
<laughs> บานาน่า
นี่ไงจับได้แล้วโนโนบิวบิวบิว
ส้ม
ส้มอะไรอ่ะ
โบโบ
โอเรน ส้ม
ม่วนพี่น้อง
ส้ม
ได้เล่นน้ำ
อันนี้เลย
ส้ม โอเรน
แห้งลึกแห้งตัวใหญ่จ้ะ ตอนที่ ไป สอนแล้วบ่มีคนถือแนวใส่พี่น้องก็เลยว่าบอกเคนตักคนเดียวแล้วก็มาช่วยกันเก็บ
ดูท่านี่ หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา
ได้จับนายบอกไม่ได้นะปล่อยนายไปเลยนะ
ไม่ได้
ปล่อยนายไปน้ำเลยนะ
เฮ้ยตอนนี้ลอยน้ำอยู่ใน
กล้องอีเลยนะ
อย่าไปใกล้เด้อ ต้องอีลอยน้ำเด้อ
มาลอยไปไหน
ตั้งกล้องไว้กลางน้ำ น้ำเซาะหินไปเรื่อยๆ <laughs> ต้องหงายท้องอะเนาะ
ได้แล้วไหนท้องแล้ว
หงายท้องเลย
แบบนี้เลย
เรียกให้คนช่วยพูดว่ายังไง
เฮฟวี่
เฮลมี่ มีความสุขเหรอ
ไม่
happy อย่างนี้อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
อะไร
ยัมมี่ ยัมมี่
เออ
ยัมมี่ ยัมมี่ทำท่าแบบไหน Yes Yes No
No
Yes Yes No
No
Yes
No
Yes
No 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 no
No No No ดุบดุบดุบ
นกแก้วนกขุนทองมื้ออื่นก็ครบ3 ขวบพี่น้อง
มามันเอาหอยมาที่
เอาเค้กสีอะไร
หา
พรุ่งนี้นายเอาเค้กสีอะไร
เอาเค้กอะไร
เป็นนันตันผู้ชายดีดูแล้ว
แบบของผู้ชาย
นี่ไง
เอาอันเล็กอันใหญ่
เดินแบบไงเลย
โอ้เอามาใส่โยนมา
นายเอาอะไร มือนายเอาอย่างโอเคช่วย
โอ้ลูกเคนได้มาเยอะเลย
นายอยากได้เค้กสีอะไรอ่ะ
ไหน
ไม่เอาไปนั่งเล่นเหมือนเดิมเลย อย่าปล่อยลอยน้ำเลยเด้อ
นี่ช่วยแล้วเอาจะหินมาใส่
โอเคเลย
ไม่หนัง
โอเคช่วยแล้ว
ไม่อุ้ยเคนจับหอยอยู่
ภาษาอังกฤษ เอลมี
บี มันได้ไป
มันจะไปไหน
นะ
เย็น
ไป บูเด็
เย็น
เดินดิ
น้องนายจะมาช่วยอุติ๊กอุยเคนจับปูจับหอยเผื่อนว่า ปัดมาถึงแล้วเว้ย เล่นแต่น้ำตัวจนเขียวแล้วหัน ดูสิกับพี่อันดาคนละสีกันเลย
ได้สีอะไรได้สีอะไร
อันดาสีอะไร
เฮ้ยบนมือนายเป็นไรอ่ะ
นายสีอะไร
บนมือนายเป็นสี
สีดำบอกเร็ว
ตอนก่อนนาเป็นไร
มือเหี่ยว
นายบอกไม่เป็น
ส่วนอะไร
อ้าว
น่าจะเป็น
ตัวอะไรมากัดนายอ่ะ
หนอน
หนอน
เอาตัวอะไรตัดอ่ะ
ไม่รู้ป๊อดตัวใหญ่คัก
ดอกบางในบอดขึ้นเลย
บอก เบิดเบิด
คือน้ำไหลตอนนี้เลย ในบีบนมวัว
บีบนมวัว
นมวัวเยะ
น้ำไหล
ไหนนมวัว
มันคือนมวัว
หำเคน
ยำยำ
นี่นมวัว
ยำ ไหน
นมวัวดึงหำเคน ดึงหำเคนเลย
ไหนเอ้ยนาย
อยากรีดนมวัวหันดึงเลย
ค่อยได้กินปิวไปถึงน้ำผากตัวแล้ว
ลา
ได้แล้ว
ดึงหำเคนเลย
เด้ ไหลลงมาแล้ว
รีดนมวัวเอาเลย
เดี๋ยวฉันจะเด็
เอาลองเพลงมีพี่ชักดิ
ดังๆ
เด็
โอ้ยเปียกเปียกเปียก
เบบี้
อย่าอย่าอย่าวิติ๊กเปียก คอยไปฝุ่นยับไปฝุ่นเลยกลางน้ำเลยไป
โอ้ยนายเอ้ย
ลอยไปกับน้ำเลยไปไปดักเอานู่น
ปล่อยไปเลยไหมไปเลย
มัมมัน
มายืนก่อนยืนก่อน
ยืนอยู่กับ นี่นี่นี่เด
ไป
นี่นี่ เต็มเลย
อย่าอ้าปากเกลียดนะเฮ้ย
พี่แต่บ่มีปิงพี่น้องอย่าถามหาเด้อ
เฮ้ย ไงมีตัวอะไรเลยนะ
มันบ่มีแต่อยู่แถวนี้
มันเข้าไปอยู่ในปากนายแล้ว ยี่
เยอะมาก
อ่า
ยี่ ยี
เอ้าโอ่เค
ล้างหน้าก่อน
คนนึงเก็บคนนึงก็เขี่ย
รูปลง
ยังไงยังเยอะแยะ
เตะ อะ
เดี๋ยวขึ้น
ล้างหน้า ล้างหน้าก่อน
เออส่วนนั้นอยู่ข้างบนเนาะบนมีแล้วแหละ
อุ้ยอุ้ยไหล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 
หลายๆแล้วจ้ะเด็กอยู่ในถังกันยังด้วยจ้ะ
ยืนก่อนยืนก่อนแป๊บนึง
ตาแทงหัว
อย่าใส่หัว
เบบีเบบี
เด่นนายเดินมาได้ดู
อ่ะ
นี่นะ
อ๋อ
ในล้างหน้าเด้อ
หลาย
บิดหมุกหนึ่งสอง
ใหญ่เนาะ
เด้เรียบร้อย สวยเลย นายนายเลยนะขึ้นไปเลยนะขึ้นไปตามกัน
ลงขึ้นไปเม ลงขึ้นไป
บอกไม่ไปเลย ไปแล้ว
ว้าย ว้ายว้าย ว้ายไหน มาแล้ว ไหนมาแล้ว
ไหนคนมือจังเลย ยืนก่อนยืนก่อน
เบ
ผลงานของเรา
นี่เลยมันสีนอนนะ ไม่เห็นแล้ว
นะ
ในถังกันยังได้
นี่
ทางก็มี
เจอแล้วมันอยู่ไหน
นี่ดิ
ดี
เอายังไง
เทลงเลย
นี่ไง นั่นเจอแล้ว
โอ้นายก็เจอนี่ไงอ่างอยู่นี่ เป็นเขียวเนาะเป็นไงล่ะเนี่ยมาจะ
มันตายยัง
มันตายเลย
ได้แล้ว
ในหลายขนาดเลยจ้ะพี่น้องกู
ได้หลายได้หลาย
มันตายแล้ว
ในถังอีก
ในถังอีก
ทีนี้ก็จะได้เวลาพาเด็กๆกลับบ้านแล้วเล่นน้ำกันเต็มที่แล้วสนุกไหม สนุกไหมอีกไหม มากูอีกไหม
ดูนี่มือนายเป็นเลย
มือนายเหี่ยวเลย มือนายเป็นไร
ไหนดูสิดูสิอุ้ยขอดูหน่อยพี่น้องเพิ่นเล่นน้ำนานมือเพิ่นเหี่ยวมือนายเป็นไรเพิ่นว่า
ไหนมือดู โอ้ยมือเหี่ยวเลย
<laughs> จมน้ำหน้ามือเหี่ยวเป็นคนแก่ไปเลย
ได้เมนูแซ่บๆอีกหนึ่งเมนูเนาะ
จ้าแต่เราต้อง
หอยกี้เล็บม้าเนาะ
มันอีหายไหมนาย
หอยกี้เล็บม้าหรือหอยทรายครับ
มือนายอีหาย
จ้า
แต่เราต้องเอาไปขังไว้1 คืนพรุ่งนี้เราจะได้ถึงจะได้ทำกินได้เพราะว่าเพิ่นมีทรายหรือมีขี้ดินอยู่ในตัว
เพื่อ
ขังให้เพิ่นคายออกมาก่อนเนาะ
ยึดบอก
แมนจ้า
1 คืนครับ
ไม่ทำ
แห้งลึกแห้งหลายเนาะบอกเคนเนาะผู้บอกเคนไปช่วงผู้ลึกก็ประมาณหน้าขาพี่น้องแต่แถวนี้มันอาจจะเพียงหัวเข่าเนาะ
นี่ ตัวงามงาม
นอนอยู่
หน้าแข้งแบบนี้
นอนอยู่
ตัวงามงาม
ตัวใหญ่จะสติว่ารอบนี้ ตัวใหญ่กว่ารอบที่เรามาก็พ่อมน้องบู
ผัด ไปผัดไปแกงแซ่บทุกเมนูครับ
แม่นจ้ะห
เมนูจากธรรมชาติ
แอคทำ
อยนี่เริ่ม
อีกแล้ว
ลองดู
หากินยากแล้วได้เนาะ
แม่นแม่น
หลายพื้นที่พี่น้องบอกว่าบ่มีแล้วจ้ะรับแนวเลยว่า
ไม่มีแล้วเค ยกินแต่สมัยก่อนแบบนี้
เนาะ
กี้เล็บม้าหรือหอยทราย
จ้า
เอาเนาะบัดนี้ก็สิพากันเมื่อแล้วครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
โหลนี่ครับนะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ
บ๊ายบาย